ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงซีรีส์ที่กำลังเป็นกระแสนะขณะนี้ แต่ยังไม่ on air ยังไม่ได้ฉายนะครับผมก็ซีรีส์ก็คือ Squid Game ซีซั่นที่สองนะครับผมก็พูดกันอย่างนี้เลยว่าผมเนี่ยไป ดูตัวอย่างมาแล้ว ผมรู้สึกว่า จุดที่ผมเริ่มมีความอคติกับเรื่องนี้เยอะมาก ผมเริ่มมีความอคติกับ ซีซั่นที่สองและก็สิ่งที่ผมอยากจะพูดนะเราจะมาคุยกันคลิปนี้รวดเดียวจบ เลยนะครับผมก็วันนี้เราไม่ได้อัดในสตูดิโอของผมนะก็อัดอัดลองอัดนอกบ้างนะเผื่อแบบ คนจะชอบนะเผื่อแบบท่านผู้ชมอาจจะชอบนะว่าเฮ้ยอัดนอกสถานที่มันแบบมันดีตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงสี่สิบเอ็ดแล้วนะตอนที่ผมอัดอยู่นะวันนี้นะเป็นวันพุธที่หกพฤศจิกายนนะ อีก อ่ะยังไม่ถึงวันเกิดผมพูดเลยว่ายังไม่ถึงวันเกิดผมก็ยังไม่ถึงวันเกิดผมนะอ่ะปกติผมจะอัดบนสตูดิโอข้างบนใช่ไหมนี่นี่เห็นสตูดิโอข้างบนไหมก็คือห้องมืดๆตรงนั้นอ่ะเออนั่นแหละผมอัดสตูดิโอข้างบนต้องพูดเลยว่าการที่ผมไม่ได้อัดในสตูดิโอค่อนข้างมีข้อบกข้อบกพร่องสำหรับผมแล้วก็มีเยอะๆเหมือนกันเพราะว่าอาจจะมีพวกเสียงรบกวนรบกวนจากรถทางถนนนะเพราะว่าบ้านผมติดถนนนะไม่รู้ว่า <laughs> อะไรอย่างนี้นะคืออันนี้ไม่ใช่สถานที่เอาชีวิตรอดอันนี้คือบ้านผมเลยนะมีป่าด้วยนะอันนี้ก็ป่าไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะป่าจะเป็นแบบ ค่อนข้างเดินเล่นได้นิดนึงแต่จุดบกพร่องที่ผมอัดนอกสถานที่ไม่ค่อยได้เพราะว่าหนึ่งเลย เสียงรบกวนมันเยอะด้วยนะเราส่วนใหญ่เราอัดบนสตูดิโอห้องนู้นกันก็ดีนะมาเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงซีซั่นที่สองกันก็ตอนนี้เป็นวันที่หกใช่ไหมหกพฤศจิกายนใช่ไหมยังไม่ถึงวันเกิดผมนะวันเกิดผมวันที่สิบสองพฤศจิกายนเนี่ยเออก็ อีกกี่วันวะ สี่หกอ่าสิบใช่ไหมสิบเอ็ดสิบสองอีกประมาณ หกวันเออหกวันหกวันนะครับก็จะถึงวันเกิดผมแล้วนะและเรื่องนี้มัน on air วันที่ยี่สิบหกธันวาคม สองห้าหกเจ็ดนะโหเกือบสิ้นปีเลยนะสิ้นปีวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมมันเกือบสิ้นปีเลยอ่ะเออเรียกว่า on air กันโหนานนะ ก็ถือว่ายังไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะถ้าเทียบกันกับ หนังบางเรื่องที่ต้องรอกันถึงปีหน้าเลยนะอ่ะก็อยากจะบอกเลยว่า ถึงขนาดที่ คือรอกันถึงอีกเดือนหน้าอีกแค่เดือนเดียวเดือนธันวาแล้วก็รอผมรอได้นะเออจริงๆนะแล้วก็ ถ้ากลับมาจริงๆอ่ะกระแสเนี่ยคงจะดีเหมือนกันแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้มีจุดบกพร่องเยอะหน่อยที่ผมดูตัวอย่างมาเอามาคุยถึงเริ่มเริ่มคุยเนื้อเรื่องกันแล้วนะ หนึ่งเลย ข้อแรกจุดบกพร่องข้อแรกของ Squid Game ซีซั่นที่สองนะพูดเลย จุดบกพร่องข้อที่หนึ่งครับ เกมที่อาจจะซ้ำในซีซั่นที่สอง ต้องพูดเลยครับว่า Squid Game เนี่ยเป็น ซีรีส์ที่เป็นใช้เกมในการแข่งขัน ใช้เกมเป็นการเดินเรื่อง ใช้เกมเป็นการแบบผสมผสานอยู่ในเรื่องนะ ก็ผมนึกอยู่เรื่องหนึ่งว่าถ้าสมมุติ Squid Game น่ะใช้เกมเดิมอ่ะ หนังอ่ะจะไม่มีความสนุกเลยนะเว้ยถ้าใช้เกมเดิมและก็เปลี่ยนตัวละครหนังจะไม่แบบ ไม่มีอะไรเลย คืออาจจะ ใช้สถานที่เดิมที่ถ่ายก็เป็นไปได้นะ แล้วก็เขาก็ต้องใช้สถานที่เดิมในการถ่าย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคาดว่าจะต้องมีนะคือเกมเดิม เกมเดิม เกมที่สำคัญก็คือเกม A E I O U และก็เกมแกะน้ำตาลที่ผมเห็นในตัวอย่างนะครับ ที่ผมเห็นในตัวอย่างเนี่ยจะมี สองเกมนี้นะ ไม่รู้ว่าในหนังเต็มในซีรีส์เต็มเนี่ยจะมีเกมเดิมๆเยอะอีกหรือเปล่านะ ถ้ามีจริงๆ ซีซั่นที่สองน่ะอาจจะเป็นซีซั่นที่คนเนี่ยไม่ชอบ เพราะว่ามีการซ้ำเกิดขึ้น ผมคิดอย่างนี้เลยนะว่า ถ้าซีซั่นที่สองใช้เกมเดิมเยอะๆเนี่ยเกินสี่เกมขึ้นไปอ่ะ ผมว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่แย่เลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ มาสองข้อที่สองที่ผมอยากจะติกับเรื่องนี้ คือ นักแสดง อันนี้ไม่ได้ด่าเลยนะ ไม่ได้ด่านักแสดงหรือด่าเลยนะ แต่ผมชอบนักแสดงชุดเซตใหม่เว้ย ชุดเซตใหม่อย่างที่ผมเห็นในตัวอย่างนะ คือผู้เล่นที่มาเนี่ย เปลี่ยนใหม่หมดเลย คือเป็นสิ่งที่ชอบมาก คือเราก็รู้แล้วนะว่านักแสดงน่ะในภาคหนึ่งอ่ะก็เสียชีวิตกันหมดแล้ว ก็โดนฆ่าบ้างตายบ้างอะไรบ้างนะ แต่ก็ เปลี่ยนเนี่ย มันจะมีเปลี่ยนบางจุดเลยที่แบบว่าผมชอบจริงๆเลยนะ คือมีมนุษย์ลุงเว้ย ภาคหนึ่งใครจำซีซั่นหนึ่งได้ไหมซีซั่นหนึ่งอ่ะจะมีลุงคนหนึ่งที่เป็นลุงที่แบบใจดีมาก แต่ลุงแกอ่ะค่อนข้างที่จะเป็น โรค มะเร็งหรืออะไรเนื้องอกในสมองหรือสักอย่างถ้าผมจำไม่ผิดนะลุงเนี่ยแกเป็นคนดีมากนะ แล้วก็ ลุงแกเนี่ยไม่มันมีอาการแบบปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อบ้างบางทีก็ลืมเลขบ้างลืมอะไรบ้างนะก็เป็น ถ้าเอานับจริงๆอาจจะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่านะนะครับก็เออประมาณนี้นะครับแต่ภาคที่สอง สิ่งที่ผมสำคัญมากที่สุดคือ มีมนุษย์ลุงนะครับเป็นมนุษย์ลุงไม่ใช่ลุงที่ดีแต่เป็นลุงที่แบบ ลุงแกนี่ออกแนวขวางโลกเลยเว้ยออกแนวขวางโลกแล้วก็แบบ โอ้โหแนวแบบไม่เชื่อพระเอกอะเราจะเห็นว่าว่า ถ้าแกถ้าแกถ้าเรื่องนี้มันเรื่องจริงอะแกจะกลับมาที่นี่ทำไมเออนี่แหละคือประโยคนี้คือแบบผมชอบมากเลยนะคือลุงแกไม่น่าเชื่อและผมนึกถึงลุงผมนึกถึงลุงผมนึกถึงลุงคนนี้เลยจากเรื่อง The Platform ภาคหนึ่งหรือภาคภาคหนึ่งกับภาคสองมันมีอยู่แล้วลุงคนนี้ลุงในเรื่อง The Platform เนี่ยลุงเป็นคนที่แบบลุงแกก็น่ากลัวเนาะลุงลุงที่เป็นแบบลุงที่อยู่ในเรื่อง The Platform อะลุงเขา ผมจำชื่อพระเอกได้พระเอกมันชื่อโกเลงใช่ไหมภาคภาคหนึ่งอะเออที่พระเอกที่มัน ภาคสองมันเล่าย้อนภาคสองมันเล่าย้อนต้นกำเนิดจากภาคหนึ่งนะเออก็ ลุงอ่ะ ลุงมันชื่ออะไรวะลืมลืมชื่อลุงอ่ะแต่ ลืมชื่อลุงแต่ลุงคนนั้นอ่ะมันแนวโหดเลยนะนะลุงในเรื่อง The Platform มันเป็นลุงแนวโหดลุงแบบโรคจิตจะฆ่าเลยนะซึ่งผมชอบลุงคนนั้นมากนะลุงในหนังนะที่ผมชอบผมจะชอบลุงคนนั้น กับลุงมาคุยลุงกันต่อส่วนลุงใน Squid Game ภาคหนึ่งก่อนอ่ะภาคหนึ่งอ่ะลุงเป็นคนดีใช่ไหมแต่ภาคสองอ่ะเขาใส่มนุษย์ลุงมาเหมือนเดิมเลยเว้ยก็ผมคิดว่าลุงคนนี้น่าจะมาเป็นตัวร้ายหรือมาแบบ หักอย่างนี้ซึ่งผมชอบนะที่การใส่ที่ลุงมาอย่างนี้ผมรู้สึกว่าหนังมันมีอะไรเว้ยหนังมันอาจจะมีแบบ ถ้าหนังอ่ะมันมามันแบบทุกคนแบบทิศทางเดียวกันอ่ะหนังมันก็จะหนังมันก็จะไม่สนุกเว้ยหนังก็มันแบบมันก็จะดำเนินเรื่องไปธรรมดาธรรมดานะแต่ถ้ามีคนมาแบบว่า ลุงถ้าสมมุติมีอ่ามีลุงอ่ะอย่างเงี้ยมีลุงอ่ะถูกแต่ถ้าสมมุติอ่ะ มีคนมาเหมือนแบบคิดคนละแนวกันเลยอ่ะมันนะเว้ยน่าจะสนุกเหมือนแบบคิดคนละอย่างกันอ่ะแล้วแบบเราจะทำอะไรเราก็ต้องแบบคิดคนละอย่างคงน่าจะมันน่าดูเลยกับซีซั่นที่สองนะก็โอ้และส่วนใหญ่ในเรื่องที่ผมเห็นนะ มีคนคิดต่างจากพระเอก เกือบทุกคนเลยนะแต่ไอตอนที่มันมีฉาก A E I O U เนี่ย มีคนเชื่อพระเอกทุกคนเลยนะไอตอนที่บอกนิ่งไว้นิ่งไว้เออมีคนเชื่อพระเอกทุกคนแต่ผมอาจจะ ผมว่าไอ้ตรงที่ไม่มีคนเชื่อพระเอกอาจจะไปตรงที่ตอนที่เขามันมันมีการโหวตกันเกิดขึ้นการโหวตแบบว่า ใครจะเล่นต่อหรือจะพอแค่นี้ผมว่าต้องมีคนขัดแย้งกับพระเอกเยอะแน่นอนนะครับ สุดยอดครับ เราคุยกันถึงสองสามเรื่องแล้วนะ อ่ะแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ผมอคติสุดๆนะ มันเราจะมาพูดถึง แอคชั่นกันบ้างดีกว่าเออเราคุยถึงแอคชั่นกันบ้างแอคชั่นในภาคสองน่ะมันมีความโหดกว่าภาคหนึ่งค่อนข้างเยอะเลยเว้ย หนังตัวอย่างในภาคที่สองไม่ค่อยเปิดเผย ฉากที่มันมีความโหดแต่มันโหดแน่นอนเพราะว่าหนึ่ง ทำไมผมถึงคิดว่าภาคสองโหดกว่าภาคแรกมีส่วนที่ผมคิดเยอะมากหนึ่งครับ ภาค ภาคที่แบบภาคแรกอะซีซั่นที่หนึ่งอะ เขาได้รายได้เยอะมากเว้ย จากคนที่ดูใน Netflix อะแบบยอดดูแบบ ฝรั่งฝรั่งเขาดูกันหมดทั้งเอเชียเนี่ยเรื่องนี้ดังที่สุดดังในโลกนะในณขณะนั้นปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย กับ อ่าแล้วก็อีกเรื่องนึงคือแบบว่าคือเนื่องจาก หนังมันทำรายได้ดีมากนะหนังมันอยู่ใน Netflix แต่ผมก็รู้สึกว่าหนังน่าจะได้เงินเยอะ อาจจะมีการใส่แบบพวกคอมพิวเตอร์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์แบบโหดๆเลือดสาดน่าจะมีเยอะมากขึ้นในภาคที่สองและมันจะมีฉากหนึ่งที่มันมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะมีผึ้งใช่ไหมผึ้งมาตอมตอมหน้าหรืออะไรโหมันยิงทะลุหัวคือแบบภาคหนึ่งมันก็ดีมากแล้วแต่ภาคสองมันรู้สึกมันโหดกว่าภาคภาคภาคแรกผมผมรู้สึกอ่ะแล้วก็มีฉากซีนต่อยซีนต่อยผมชอบนะมันมันเหมือนภาคหนึ่งไอ้ตรงที่มันมีความแบบให้สู้กันเองอ่ะใครจำไอ้ ผู้ชายคนหนึ่งที่มันสักงูสักอะไรอะไอ้นั่นก็ไอ้นั่นก็เป็นตัวโหดเหมือนแม่กึ่งกึ่งตัวร้ายนะภาคสองเนี่ยผมว่าลุงน่าจะตัวร้ายว่ะเออลุงลุงแกมาแป๊บเดียวแต่ผมรู้สึกว่าลุงแกน่าจะแบบมันแน่เลยว่ะลุงแกน่าจะแบบ โหตัวร้ายโหดจริงๆนะกับ ซีซั่นที่สองนะโอ้น่าติดตามจริงๆนะครับก็ผมรู้สึกว่าภาคหนึ่งเนี่ยมันเป็นซีซั่นมันเป็นซีรีส์ที่ เป็นแนวเกมดีมากเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเกมเนี่ยที่สนุกที่สุดแล้วล่ะของเกาหลีทำเนี่ยผมก็คาดหวังครับว่าซีซั่นที่สองเนี่ยคงจะมันกว่าภาคแรกนะครับคงจะแบบสนุกกว่าภาคที่หนึ่งนะครับ ขอให้เป็นอย่างนั้นยิ่งก็จริงนะโอเคนะครับขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแล้วก็อย่าแล้วข้อข้ออคติสุดๆของผมนี่อย่าเกมเกมเก่าๆอย่าเอากลับมาเอากลับมาได้เอาพวก A E I O U แก่น้ำตาลเอากลับมาได้แต่อย่าเอาเกมเก่าๆกลับมาเยอะผมพูดไปเลยอย่าเอาเกมเก่าๆกลับมาเยอะเด็ดขาดนะเอาเกมใหม่ๆมาเกมใหม่ๆผมว่าคนน่าจะชอบนะผมและก็มีเหล่านักแสดงกลับมาเยอะขึ้นโดยเฉพาะผู้เล่นเนี่ยเปลี่ยนหน้าแบบโฉมหน้าใหม่หมดเลยนะมีเซตใหม่หมดเลยไม่ใช่เซตเดิมนะก็ไอคนที่มันเป็นคนคำเชิญอะกงยูก็กลับมากงยูใครจำกงยูได้บ้างที่เอไอเตาะไพ่อะเออไอเตาะไพ่ก็กลับมากงยูนะก็ค่อนข้างแปลกจากภาคหนึ่งเหมือนกันนะกงยูมีหลายนักแสดงมากเดี๋ยวขอไปอ่านชื่อนักแสดงไปอ่านมาแล้วว่ามีนักแสดงใดบ้างที่อยู่ในซีซั่นที่สองมาดูกันครับคือพี่อีจองแจใช่ไหมอีจองแจก็คือซองกีฮุนนั่นแหละอีจองแจก็คือพระเอกอะซองกีฮุนนะครับนะครับแล้วก็ใครอีกอีอีจองแจไปแล้วนะ ดูกันต่อนะ พักพักกยอยองพัก พักกยูยองนะหมายเลขสามแปดศูนย์อันนี้อันนี้เป็นชื่อของคน อีดาวิดนะ โนเจวอนโจยูริ คังฮาหนึ่งนะอันนี้เป็นคนที่อยู่ในหมายเลขอะแต่นักแสดงตัวท็อปเยอะเหมือนกันนะภาคสองอะเออซีซั่นที่สองนะเราเราไปเรียกภาคตลอดเลยเพราะว่า มันมันรู้สึกมันมันติดกับหนังไงเพราะว่าอันอันนี้มันเป็นซีรีส์มันก็ต้องเรียกซีซงซีซั่นอะไรอย่างงี้เนาะ นะครับผมก็ เดี๋ยวเดือนนี้ดูดูรายชื่อนักแสดงอยู่นะว่ามีใครกันบ้างนะครับ พักกะยูยองอันนี้น่าจะตัวท็อปเหมือนกันนะ ผมไม่รู้จักเลยอันนี้อันนี้ไม่รู้จักนักแสดงเกาหลีเลยโชยูรีคังแฮชิม อีเดวิดอีอีเดอีเดวิดเหรออีอีเดวิดนะอีจิน อุกนะ อันอันอันนี้เขาเขียนอีจริงๆผมไม่ได้ด่าเขานะอันนี้อีจริงๆชเวซึงฮยอน นะครับหรือท็อปอดีตสมาชิกบิ๊กแบงโนเจวอนแล้วก็วอนจีอันเออเอาแค่นี้ก่อนผมไม่รู้จักไป search กันเองนะชื่อผมบอกชื่อไปแล้วนะก็ลองไป search กันเองนะผมไม่รู้ใครเป็นใครไม่รู้จักนักแสดงเกาหลีเลยผมไม่เคยดูหนังผมแทบไม่ได้ดูหนังเกาหลีหนังเกาหลีอะผมชอบนะเว้ยผมชอบความแต่ผมไม่ค่อยดูซีรีส์เกาหลีอ่ะพูดเลยว่า มีเรื่องปรสิตเดอะเกย์หรืออะไรอย่างงี้ผมก็ติดตามนะ แต่ไม่ค่อยได้รับชมซีรีส์เกาหลี แต่ผมจะรับชมเรื่อง Squid Game ซีซั่นสองนะครับ ก็วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ใน Netflix ใน Netflix เท่านั้นครับผม สุดยอดผมว่า Netflix ขึ้นอันดับหนึ่งแน่นอน แล้วก็ซีซั่นแรกอาจจะขึ้นแท่นอันดับหนึ่งเหมือนกันนะ โอเคนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ หลอนไหมหลอนไหม